กศน.ตำบลป่ามะนาว ขอนำเสนอหลักสูตรอาชีพเพื่อการมีงานทำ การทอผ้าไหมมัดหมี่ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนตุ่น หมู่ที่สอง ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น การทอผ้าไหมมัดหมี่ เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทยที่สืบทอดกันมาแต่สมัยโบราณ กว่าจะเป็นผืนผ้าไหมที่สวยงาม ต้องผ่านกระบวนการอันยาวนานของช่างทอตั้งแต่การปลูกหม่อน เลี้ยงไหม สาวไหม เพื่อนำมาเป็นเส้นไหม การฟอกไหม ย้อมสี มัดหมี่ และการทอเป็นผืน
ทอผ้าไหมมัดหมี่มีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย การทอผ้าไหมมัดหมี่เริ่มต้นสาวเป็นเส้นก็เอาฟักหลอกมาสาว
เอาแล้วก็เล็ง เล็งออกแล้วก็ปลดออกไปดอง ไปต้มให้มันขาว คันขาวแล้วก็มากวักอีก กวักแล้วก็ แจง ไปแจงแล้วก็มาคน มาคนมัดหมี่ คน คนใส่ห้องแล้วก็เป็นหัวแล้วก็มามัด มักมักสีแดงก็เอาแดง มักขาวก็เอาขาว มักสิวก็เอา มักน้ำเงินก็เอา เดี๋ยวก็นั่นก็ไปย้อม มา ย้อมแล้วก็มาปั่น ปั่นแล้วก็มาตำมาทอ ก็ ใส่หูกใส่เขี้ยมันก็เป็นผืน คันคันทอเป็นเส้นเป็นหยังแล้วนี่ก็มา อยากได้สีแดงสีเหลืองก็ตำผ้าถือนี่ผ้าถือ สีแดงสีเหลือง อยากได้ผ้าสลุงก็เป็นสีเขียวสีแดง สีดำ คันอยากได้ผ้าถุงก็มัดหมี่นี่เอาสีน้ำเงิน กับสีดำเฮ็ดเขี้ย อยากได้ สี เม็ดบักขามกับมัดเหลือง กับแดง อยากได้สี นั่นสีน้ำเงินกับเขี้ยดำ นี่ตัวนี้ล่ะ
ขอขอบคุณครู กศน.อำเภอบ้านฝาง ที่ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ
ผ้าไหมเป็นผ้าที่ใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานบุญ งานแต่งงาน งานต้อนรับแขก บางผืนใช้เวลาในการทอเป็นปี เพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักและความศรัทธา การทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านโนนตุ่น เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาช้านานจากรุ่นสู่รุ่น จนเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต การถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นจากแม่สู่ลูก หรือเพื่อนสู่เพื่อน และการส่งเสริมความรู้จากหน่วยงานของรัฐ ให้เกิดการพัฒนาให้เห็นผลเป็นรูปธรรมสร้างรายได้ เกิดอาชีพที่ยั่งยืนต่อไป